คุณผู้ชมวันนี้ผมเริ่มต้นกันด้วยเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกันชาวสวนทุเรียนจันทบุรีเครียดหนักเลยพี่
จ้ะ
อืม
นุ้ย
ฮะ
คุณอาคุณผู้ชม
จ้ะ
เพราะ
เพราะว่าคือมีคนบางคนนะฮะไปเอาทุเรียนของเพื่อนบ้านเอามาจากเวียดนามมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยเพื่อส่งขายไปที่จีน
อืม
อื
หวังกินกำไรส่วนต่างได้ประมาณสักกิโลละประมาณเก้าสิบบาทอันนี้คือกำไรที่เขาจะได้ต่อกิโลนะฮะ
ม ครึ่งต่อครึ่งว่างั้น
ถูกต้องล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็นำกำลังไปบุกตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มผู้ประกอบการ
โอ้ย
ครับ
ไปที่ลงรับซื้อผลไม้ลุงตู้ออสนะฮะอยู่ที่ซอยสะบาบหมู่สิบตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรีครับเพราะว่าอะไร
โอ้โฮ
ฮะ
มีคนแจ้งเบาะแสไปบอกว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาดูให้หน่อยได้ไหมคือลงรับซื้อผลไม้เนี่ยไอ้ลงเนี่ยมันแปลกๆนะ
อืม
เพราะว่าอะไรแต่ละลงปกติแล้วรถบรรทุกเปล่าเขาจะวิ่งมาจอดแล้วเอาผลไม้ขึ้นท้ายรถแล้วก็ขับ
ใช่
อืม
ออกไป
คือในล้งเนี่ยต้องมีผลไม้วางอยู่
เออ เออ
ถูกแล้วเอาขึ้นรถรถขับออกไปเพื่อเอา
ใช่
ครับ
ไปส่งแต่ที่นี่มันย้อนกันเลยรถบรรทุกขับเข้ามาถอยหลังจอดเปิดท้ายเสร็จปั๊บเอาทุเรียนลงฮะ
ปึ๊บ เอาของลง
เอาของลงเฮ้ยมันผิดแปลกแตกต่างจากปกติที่ควรจะเป็น
อืมครับ
ก็เลยแจ้งไปยังทางการว่ามันแปลกๆนะเอ๊มาตรวจสอบหน่อยพอตรวจสอบแล้วปรากฏว่า ล้งแห่งนี้มีผู้ประกอบการล้งเนี่ยนำทุเรียนจากเวียดนามมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทย
อืม
ใช้วิธีการสวมสิทธิ์เพื่อจะส่งขายต่อไปที่ประเทศจีนให้ได้ราคาเนื่องจากว่าอะไรครับทุเรียนเวียดนามปกติโลละเจ็ดสิบ
โอ้โฮ
แต่ถ้าสวมสิทธิ์บอกว่าเป็นทุเรียนส่งจากไทยของไทย
ถ้าหมอนทองปุ๊บเท่าไหร่
เออเท่าไหร่คุณ
หนึ่งร้อยหกสิบ
เห็นไหม
นี่ไงส่วนต่างเก้าสิบบาทต่อกิโลเพื่อจะส่งไปที่จีน
เกินครึ่งด้วย
แล้วเอากำไร
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ฮะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัมที่ตรวจยึดได้หรือสิบแปดตันน่ะ
สิบแปดคูณเข้าไปดิ
หนึ่งหมื่น ก็คูณเก้าสิบไปซิเท่าไหร่
ต่อกิโลอ่ะกิโลกำไรเก้าสิบอ่ะโอ้โหกี่
ก็ล้านป่ะ
ล้านหกเศษเศษนี่กำไรที่เขาจะได้นะฮะ
อืม
ถามว่าแล้วทำไมถึงต้องมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทย
พี่ เออ
หนึ่งมันได้ราคาดีกว่าสองต่างชาติโดยเฉพาะลูกค้าเมืองจีนเขาจะ happy ถ้าบอกว่ามาจากไทยเพราะอะไรมันจะมีสองเกณฑ์ที่ต้องได้รับการรับรองถึงจะส่งไปที่จีนได้เกณฑ์แรกก็คือเกณฑ์
อืม
จี เอ พี นะฮะ
ครับ
จี เอ พี ก็คือมาตรฐานทางการเกษตรที่ดี
อืม
เกณฑ์ที่สองคือ จี เอ็ม พี
คือ
อันนี้คือเป็นมาตรฐานโรงคัดบรรจุผลไม้ทั้งเปลือกที่ผ่านคุณภาพ
อืม
ถ้าได้สองเกณฑ์นี้มันจะทำให้ลูกค้าก็อุ่นใจที่จะรับสินค้าแล้วเอาไปขาย
สบายใจ
ราคาก็เพิ่มขึ้น
ต่อ ถูกต้องนั่นแหละฮะ ดังนั้นการทำแบบนี้ไม่เหมาะสมเลยเพราะว่าอะไรชาวสวนทุเรียนจันทบุรีเนี่ยเสียชื่อเสียงนะเกิดปลายทางรับไปแล้วอ้าวทำไมทุเรียนไหนบอกว่าของไทยแล้วทำไมเนื้อแบบนี้กลิ่นแบบนี้รสชาติแบบนี้ไทยแท้แน่จริงหรือเปล่าของจริงหรือเปล่าล่าสุดแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของล้งไปแล้วนะฮะความผิดหลอกลวงซึ่งแหล่งกำเนิดสภาพและคุณภาพสินค้ารวมถึงสำแดงเอกสารอันเป็นเท็จซึ่งข้อมูลเนี่ยนะฮะเห็นว่า
ใช่
เป็นคนไทย แล้วก็มีการร่วมมือกับคนเวียดนามด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้โฮ
ก็แน่นอนสิ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะส่งมายังไง
ไม่ควรทำเลยนะ นอกจากเสียชื่อชาวจันทบุรี นี่คือเสียชื่อประเทศเลยนะ
นอมินีให้คนเวียดนามคือเจ้าของล้งในไทยเนี่ยเป็นคนไทยที่รับดูแลแทนนายทุนชาวเวียดนาม
โอ้โฮ
อ๋อ
ยึดของกลางไว้หมดแล้วครับ จังหวัดจะดำเนินการคุมเข้มเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายลักษณะแบบนี้อีก
ไม่หรอก สิ่งที่กลัวนะ คืออะไรรู้ไหม
อืม
คือเวลาที่เขาไปตรวจมาตรฐานน่ะ
ครับ
อ่า
แล้วพอไปถึงเราไม่ได้บอกว่าทุเรียนเวียดนามไม่ดีนะคุณผู้ชม แต่เวลาที่เวลาเป็นการสวมสิทธิ์แบบนี้
อืม
แล้วมันไม่ได้เป็นตามมาตรฐานของเขาอะ แล้วเขาเขาก็จะเราจะถูกเหมารวมไหมทุเรียนไทยอาจจะไปกระทบล้งอื่นๆ
อืม
ที่เขาทำถูกต้องแล้ว
ใช่
อืม
ที่เขาไม่เคยสวมสิทธิ์ที่เขาคัดคุณภาพดีๆส่งเนี่ย เกิดแบบทางจีนไปแล้วอุ๊ยอันนี้ต้องตรวจสอบให้มันถี่ถ้วนอีกทีนึงแล้วแหละ
อืม
ใช
ใช่
ตรวจส่อบใหม่ก็เกิดความยากลำบากให้กับเนี่ยชาวสวนอีก
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นลูกค้าแล้วเราก็ไปซื้อลูกทุเรียนเนี่ยที่บอกว่ามาจากเมืองไทยแต่จริงๆ
ครับ
ค่ะ
เป็นของเวียดนาม พอเรามากินไม่อร่อยเราก็ไม่กินแล้ว
อืม ใช
คือมันสังเก่ตตรงนี้ด้วยคุณอาเขาเปลี่ยนสติกเกอร์ตรงขั้วทุเรียนเมื่อ
เราก็จะไม่ชอบแล้ว
ค่ะเห็น
เปลี่ยน
กี้
ละ
ทุกอย่างเลย
เนี้ยที่เราเห็นนะเขาจะสังเกตแบบนี้เลยฮะลูกค้าเขาดูปุ๊บอ๋อโอเคอาจากไทยดูตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าที่ไม่ใช่ของไทยจริงๆอ่ะสวมสิทธิ์มาอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ถูกเหมารวมไงซึ่งคุณอาเคยชิมทุเรียนเวียดนาม
ฮะ เคยไปเวียดนามก็เลยอยากจะรู้ว่ารสชาติทุเรียนเวียดนามเป็นยังไง
อ๋อเหรอหนูไม่เคยกินเลยอ่ะอาจารย์
คือเราต้องบอกว่าทุเรียนไทยเนี่ยอร่อยจริงๆ และ
อ่า
อืม
อร่อยที่สุดไปกินของเขา คนเวียดนามก็อาจจะบอกของเขาอร่อย แต่ถ้าถามเราส่วนตัวเรานะ
อ่าอ่า
เราว่าเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเละไอ้ลูกที่ไปกินนะ
อืม
ลูกหน้าตาแบบเมื่อกี้เลยอ่ะ ลูกค่อนข้างที่จะเละแล้วเม็ดก็ใหญ่
อ่า
แล้วมันไม่มีความมันไม่มีความหวาน
อ๋อ
มันเละอ่ะ
อืม
พอทุเรียนเละก็ไม่ใช่ละ
แล้วหอมเหมือนบ้านเราไหมพี่อา
ไม่หอม ที่อาไปเคยเคยกินนะ
อ๋อเหรอ
เราก็ไม่รู้ว่าของเขามีกี่พัน
อ๋อ
แต่ที่กินเนี่ยหน้าตาคล้ายๆเมื่อกี้เลยอะเมื่อกี้ดูอย่างอะหมอนทองบ้านเราเลยนะ คล้าย
อ่าใช่
ใช่แต่
ชะนีเลยนะ
ใช่ใช่
ว่าเหมือนขั้วหลุดแล้วอะแต่ตัวผลยังเขียวอยู่เลยอะ
เออไม่รู้ว่าแบบ
เออเปลือกยังเขียวๆแปลกๆนะฮะ
อืม
กระบวนการเขาใช้น้ำยาเคลือบอะไรด้วยหรือเปล่าอ่ะดังนั้นก็ในเบื้องต้นชาวสวนที่เมืองจันทร์อุ่นใจได้นะครับเจ้าหน้าที่เขาบุกทลายลงที่แอบสวมสิทธิ์
อืม ครับ
จ้ะ
ทุเรียนไทยทำให้เสียชื่อเสียงแล้วแล้วก็ช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาแจ้งทางการนะครับ
อืม หลายๆอย่างเลยนะ เสียชื่อนะ เหมือนแบบเคยไปกินผัดไทยเมืองนอกอ่ะไปสั่งผัดไทยแล้วก็เสร็จปุ๊บ
อ่า
ร้านอาหารไทยนะ พอกินปุ๊บรู้เลยอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่คนไทยทำ
ไม่ใช่ อ่
อืม
เพราะว่าเป็นผัดไทยที่ใส่กะทิ
า
ใส่กะทิในผัดอ่ะ
อันนี้มันเหมือนอันนั้นมันหมี่โคราชป่ะคุณอาใช่ป่ะ
นั่นไง มีโคราชเขาก็ไม่ใส่กะทิด้วย
ไอเขียนผัดไทย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบเพื่อที่จะไม่ให้ประเทศเราเสียชื่อเสียงนะฮะ
อ๋อ ครับ อืม
ใช่
ข่าวแหกโค้ง